วันนี้นะครับเราพามาชม เนื้อไก่ครับเป็นชิ้นส่วน เนื้อแข้งนะครับนะเนื้อแข้งของไก่ข้อไก่นะครับที่เรารู้กันนะครับนะ แล้วก็จะมีเอ็นฮ่องเต้นะครับอยู่ในตัวเดียวกันนะครับเราเลาะเอาเนื้อมันนะครับ ตัวนี้ก็ราคาถูกหน่อยแล้วใครเหมาะสำหรับทำลูกชิ้นประเภทลูกชิ้นนะครับหรือจะทำ อย่างอื่นก็ได้ครับแล้วแต่ใครจะทำนะครับไส้กรอกหมูยอ อะไรก็โรงงานใหญ่ๆครับเอาไปใช้กันอันนี้ก็เตรียมตัวส่งแล้วครับประมาณ4 ตันนะครับจะออกเดินทางกัน ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับนะ ก็ส่งกันหลายๆที่ครับคนไหนสนใจก็ติดต่อมานะครับนะส่ง ทั่วประเทศแล้วครับแต่บรรดาลูกชิ้นบ้านวังวนของเราแล้วครับนะ ฮ่องเต้ก็มีครับนะ สอบถามราคากันได้นะครับนะ กับโรงงานอยู่ที่ขอนแก่นของเรานะครับนะอันนี้ก็เตรียมตัว ที่จะส่งวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับนะ4 ตันครับ แข้งไก่นะครับฮ่องเต้ก็มีสอบถามราคาครับส่งถึงที่นะครับ สำหรับบ้านที่ทำลูกชิ้นนะครับนะ ครับติดต่อมานะครับ ส่งถึงที่3 ตันขึ้นนะครับนะ ติดต่อกันมารุ่นนี้ราคาถูกครับไม่แพงนะ มีฮ่องเต้ด้วยนะครับนะสำหรับทำลูกชิ้นเอ็นไก่นะครับนะ เท่านี้ก่อนนะครับสนใจก็ คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ